สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอชุดไฟท้ายสมายตัวใหม่นะครับ รหัสจะเป็น 463052 นะครับ นี่ครับสมายตัวใหม่จะต่างกับตัวเก่านะครับ เพราะว่าไฟฝาครอบไฟท้ายนี่ครับจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นลายฉีดๆนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ใช่ลายตาข่ายนะครับ เป็นฉีดๆข้างๆนี่ครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นฉีดๆแบบนี้นะครับ
ขอเชิญหมายเลข
ฉีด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 แบบนี้ครับ
068ที่ช่องบริการ
นี่ครับ
สี่ค่ะ
นี่ครับดูดีๆครับมันจะเป็นฉีดฉีด
ขอเชิญหมายเลข 068
เป็นฉีดฉีด
ที่ช่องบริการ
แบบนี้ครับ
สี่ ค่ะ
ฉีดฉีดขวางๆแบบนี้ครับ ตรงๆแบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ ชุดไฟท้ายสมายเนื้องาน HM 200 ต้นๆนะครับ 220 บาทนะครับขั้วหลอดสายไฟได้ไปครบเลยนะครับ นี่ นี่ครับ จะเป็นฉีดๆนะ สมายตัวใหม่นะจ๊ะ ฝากด้วยนะจ๊ะ เนื้องาน HM จ้ะ ขอบคุณครับ